ครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับ ผมนะครับช่องตามไปชิลนะครับจะมาเดินเล่นที่คลองหลอดนะครับผมตอนนี้ เวลา5 ทุ่มประมาณ5 ทุ่มแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาเดินดูกันครับว่าที่คลองหลอดเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมมีอะไรน่าสนใจไปดูกันเลย นะ นาฬิกา นู้นอะไรอ่ะ หนังสือ หมดแล้วเขาจะน่าจะเริ่มมาจากตรงนี้ก่อนแหละ ฝั่งนู้นไม่มีแล้วไปทางนี้กันดีกว่า ส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็น ของมือสองนะครับผม ของแปลกๆจีปาถะเยอะแยะ ร้านแรกนี่ก็จะเป็นพวกนาฬิกา นี่ก็ของแบบ อะไรอะมีหลากหลายมากหมวกลูกเสือก็มี ครับ มีอะไรบ้างเกมกด ไปดูกันครับ นี่จะเป็นเสื้อผ้า นี้เราก็จะตั้งใจมาหาเทปนะครับผมเราจะมีเทปไหม มีไหม
อันนี้สวยนะ
อะไรอ่ะ
เห็นซีคล้ายๆเห็นซีไม่น่า
อ๋อเป็นอะไรอ่ะเป็นเหล็กเหรอ
ซี ไม่รู้ว่าสวยดีนะ ต้องเอาไป
จับดูดิ
น่าจะเป็นทองเหลืองวะ
เหมือนเหล็ก
ต้องเอาไปขัดแล้วว่าเป็นทองเหลือง เพราะพระพุทธรูปที่แบงก์ก็เป็น เคยเห็นเป็นอย่างเงี้ยสีเขียวๆขึ้นเขียวอะ
เหรอ
สวยดี
พี่นี่มันคืออะไรเหล็กหรืออะไรทองเหลืองเหรอ
เป็นเรซิน
เรซินอ๋อเป็นเรซิน อยากได้เหรอ
ไม่รู้ไปวางไหนแต่สวยดีชอบ
<laughs> แปลกดีนะ มีเทป นี่ ร้านเดิมปะ ใช่ เขาก่อนก็ซื้อร้านนี้แหละมา เทปตลับเท่าไหร่พี่20แล้ว 20แล้วเหรอ เออเขาก่อนซื้อ10 บาทเอง <laughs> ใช่ร้านนี้เปล่า ไม่ใช่เหรอ เหรอ
นั่นเขามีเป็น
เออเดี๋ยวขอเลือกก่อน เออ ต้น นี่นิโค นิโคทริโอ มาดูข้างในกันตรงปกไหมปกตกไหม เออนิโค พี่เขาให้10 บาทชุดแรก เปิดไฟหน่อย อันนี้เลือนละ ไม่เป็นไรลองดูเอาไปก่อน10 บาท มีอะไรอีกบ้าง มาดูกันครับ MLTR นี้วงอะไรเอ่ย นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้ ในการเดินตลาด คลองหลอดนะครับผมนี่ไฟฉาย <laughs> รอบนี้เราไฟฉายไปด้วย ว่าที่นี่มันจะมืดมืดหน่อย อันนี้อะไรเนี่ย ยังอยู่ในซีนอยู่เลย เพลงคณิตศาสตร์
We Dance Factory
รักคณิตศาสตร์ แดนนี่ก่อนแดน แดนไหม
คัมภีร์พระทิเบตเปล่ารามาทิเบตเปล่า
บทสวดเออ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 เสียงสวดแปลกๆน่าจะโอเคอยู่ นี่อะไร
วาเนซ่าเมย์นานมาก
เราไม่รู้จักอ่ะ ไม่เอา
สินใจสินใจนี่เจอบ่อย
สินใจสินใจเคยออกเทปด้วยเหรอ
เคยนี่ดีกว่า
นี่อะไร World นี่
ไมเคิลเลิร์นทูล็อก
อยู่ในซีนอยู่เลยเอาไปก่อน Michael Learns to Rock เอา Top Billboard อ๋อนี่เทปอัด นี่อะไรอ่ะไม่รู้จักนี่นิโคอัลบั้ม2ใช่ปะ Soft Rock ขอแกะดูก่อนตอนนี้โอเคครับผมก็เราจะได้มา1นิโค2บทสวดทิเบต3อันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะอ๋อมันอยู่ในซีนยังไม่ได้แกะลองดู4ไมเคิลแลนทูล็อก5นี่ครับ แนนซี่ลาฟี่แนนซี่6นี่โคอีกอัลบั้มหนึ่ง7อัลบั้ม2 4 6 7โอเค ได้7อัลบั้ม ประมาณ10 บาทไปจ่ายตังค์ อยู่เฉยหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวจ่ายตังค์พี่ว่า
ไหนถือได้
ถือถุง
แต่ใต้เขากันอีกเขาค่อยให้ของ <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งนะ
<laughs> ไปกันต่อรถโทษครับ พระเครื่องก็มี กล้องฟิล์มกล้องฟิล์ม ทีวี magazine ไป โอเคครับผม
พี่ลดได้แล้วเทปอ่ะชอบอ่ะถ้าชอบจริงๆอ่ะ
<laughs>
ไม่มีราคาเดิมไม่มีแล้วเนี้ย
ที่ไหน อันไหนดู อันไหนหนุนดูวันไว้
ถ้าชอบเครื่องเล่นเทปอ่ะเดี๋ยวหลัง
อ๋อนั่นเหรอ
นี่เครื่องเล่นเทปมีหลายตัวเลย
แคตตาล็อก นี่เหรอ
เนี่ย Channel แล้ว
จักรยานสีแดง
เนี่ยเติมหาไปแล้วปลา
พี่โลโซเท่าไหร่อ่ะ
โลโซนี่เหรอ
คิดหนักจัง
เอา150อ่ะ
150
ทุนเลยนะเนี่ย
ทุนเลยเหรอ นี่มีแคตตาล็อก
เนี่ยแมวเบียร์สั่ง นี่เนี่ย
หินเหล็กไฟ
เดี๋ยวไฟพี่100 เดียวพอเบาๆ100
เท่าไหร่
เดียวพอแบ่งๆกันนะ
100
นี่ถ้าไปลงคลองถมก็ไม่หมด ไม่เหลือหรอก
โอเค
ไอ้แซกก็น่าฟังนะน่ะติดคุกไปแล้วน่ะ ติดคุกอ่ะขายยาไง
<laughs> อ๋อไอ้แซกนี่เหรอ
นี่แหละ นี่แหละเนี่ยสภาพกิ๊บเลยติดคุกไปแล้วขายยาไงโดนจับอ่ะเล่นยาแล้วขายยาว่า
โอเค ขอบคุณครับดูก่อนนะพี่
แฟนพี่เขาอยากได้
<laughs> นี่ไง
เนี่ย
โอ้โทษโทษครับโทษครับ
จะหา
เออ
โอ้โห
มีอะไรบ้าง
ม้วน20พี่ในกอง อ๋อม้วนนี้10 บาทกองนี้10 บาท
ตอนนี้10 บาท มันต่างกันเหรอ <laughs> นี่ นี่อลิสมัน
อันนี้มันก็จะมีหัวหน่อยนะพี่ว่า ข้างในข้างใน อันนั้นก็
อะไร เอา มีอะไรบ้าง Exact
ในกองนี้ม้วนละ10 บาทครับ ฝั่งนี้ 20
แหวน นิโค ทาทา ไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักเลย พี่ก๊อต The Impossible ต้องคุยกันหน่อยครับ ชูราชูล่า เจ อันนี้ โอ โอ้โห แดนโปรเจกต์ เออ นั่งรื้อเทปมาได้หลายม้วนเลยเมื่อกี้ เมื่อยมาก ไปครับดูกันต่อ มีอะไร
เทปขาสั้น
นี่เหรอ เอ็กโค
ไม่ใส่เปล่า
ผ้าล่ม เป็นผ้าล่ม
สนใจปะ
อ่ะ นี่โจอะไรเลย
ไม่เอาอ่ะมันเป็น ซาร่ามันเป็นแบบเสือซาร่า
ไป ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ครับกี่โมงละ 5 ทุ่มครึ่ง เมื่อยมากครับเมื่อกี้เลือกเทปมาได้มาเพียบเลยเป็นถุงเลย ม้วนละ10 บาทแล้วก็อีกร้านนึงก็ม้วนละ20 บาทเขาแถมให้อีก2ม้วนนะเมื่อกี้ <laughs> เขาแถมม้วนละ20 บาทอีก2ม้วนครับไปเดินกันต่อ
บอนโจวี่ โปเตโต้นี่คิดเลขให้เลย
นี่เป็นซีดี นี่วิตามินเอ
โอ้เอตั้งแต่ชั้นม.2
<laughs>
ม.3
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆรู้จักแต่เพลงเดียว ครับ เพลงที่เขาเปิดอะ <laughs> มีขายไหม ของมือสองจีปาถะเยอะแยะครับใครอยากได้อะไรเจออะไรแปลกๆต้องมา หากันนะครับผม บางวันก็ จะเจอของดีๆ ก็แล้วแต่ดวงครับผม บาง ของเดียวตามหา
เฮ้ยมีเหลือ10นี่ไง
นี่ซีดี
เอามาดิเอามาคืนด้วย
เหมือนกล่องนี้เราเคยรื้อ <laughs>
นี่กล่องนี่อะไร
นี่อะไรอะ
นี่ครับห่อยังดีเลยครับ
ของผมมากครับ
อันนี้
น่าจะห่อให้ตั้งนานแล้วนะ
มาดูว่ามีอะไรบ้าง ลูกทุ่งซะส่วนใหญ่ อันนี้เพิ่งได้ไปเองนะพี่ขนมหมูแฮม
นั่งรื้อมั่งเลยกุญแจหายเลยถามป้าเนี่ยช่วยหากุญแจใหญ่ กุญแจกูเนี่ยกุญแจรถ
นี่พงพัด ตลับเท่าไหร่พี่
บาท
10 บาท ได้หนึ่ง
เมื่อย
เมื่อยเมื่อย เริ่มเมื่อยแล้ว นั่งยองๆนานเริ่มเมื่อย ไอ้ยะ หรือยากมาอยู่ในกล่อง ข้างล่างเป็นซีดี
เป็นของฉัน
อ๋อข้างล่างเป็นซีดี ไม่มีแล้วข้างล่างเป็นซีดี โอเค
ตอนสอนระเบียบเปล่า
จอสระเบียบ เพนพัก ใครทันบ้างเนี่ยเพนพัก อะไร ตวงสิทธิ์ พริกขนูหมูเฮม
นี่เธอ
ฮะ อะไรอะ
นี่ สัตว์
เคได้ม้วนเดียวร้านนี้
ว่าไง ว่าไงบาง
ร้านนี้เราได้มา1ม้วน ไปกันต่อ รื้อกันใหญ่เลยครับ มีอะไรกันบ้าง ไปกันต่อครับผม เราได้อะไรเนี่ยพงพัด ร้านนี้ เสื้อผ้า ในกอง50 บาทดูไหม
ก็ดูดิเออไปคุยกับเขา
<laughs> เอาใส่ในถุงนะ เดี๋ยวค่อยมาลื้อ ไปตรงโน้นก่อน
ไม่ใช่
ตอนนี้ <laughs> อันนี้เขายังอยู่ไม่เป็นไร นี่ร้านนี้ <laughs> ร้านแหวนเคยมาอุดหนุน
เอ้านี่เพิ่งมาจากงามวงวานเนี่ย อยู่ชั้นไหน
เตารีดก็มี เสื้อ350 Eminem โอ้ ร้านนี้ขายสองของแร ไหนเบ็ดไง สายเบ็ดอันนี้ก็ลอกคันเบ็ด
จะไปมันฉิมสี่กันเนี่ย
ทีวีป่ะ
วันเสาร์ที่ต้องไปวัด
มีทีวีขายได้ <laughs> นี่อะไร พระเครื่องเพียบเลย ชวนหลวงพี่เบียร์มาด้วย <laughs> ฝั่งนี้อะไร โคบิโก้ก็มี เนี่ย UST เอนันต์บุญนาค เทปละ30 บาท
ห้ามถ่าย ก่อนที่มีติดคุกอะ เข้าคุกไป ไม่อยู่ตำรวจจะจับเข้าคุกเลยมึงต้องหักคุกก่อน เอาไว้20 บาท
จะหมดแล้วจะหมดซอยแล้ว <laughs>
มีชื่อไว้แล้วใช่ไหมหรือว่า
โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับผมตลาดคลองหลอดนะครับผมใครสนใจจะดูสินค้าก็มาดูกันได้นะครับผมเปิดประมาณ4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมบางร้านอาจจะเก็บเร็วกว่านั้นนะครับผมก็ของแปลกๆแล้วก็ของสินค้าถูกๆครับวันนี้ภารกิจของผมก็คือมาหาเทปนะครับผม โอเคครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย